ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นประเทศมหาอำนาจทางด้านการท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งในประชาคมโลกยุคปัจจุบัน เมื่อช่วงปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวชาติไหนในโลกนี้บ้างที่นิยมเดินทางมาพักผ่อนท่องเที่ยวในประเทศไทยของเราวันนี้มาชมครับ ข้อมูลจากกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาระบุว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวต่างชาติจากทั่วโลกเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยจำนวนมากถึง สามสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านคนสร้างรายได้ให้แก่ประเทศชาติมากกว่า หนึ่งจุดเก้าสาม ล้านล้านบาทโดยนักท่องเที่ยว ห้า อันดับแรกของชาติต่างๆที่นิยมเดินทางมาท่องเที่ยวในเมืองไทยอันดับที่ห้าประเทศลาวครับที่เมื่อปีที่ผ่านมามีคนลาวเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยมากถึง หนึ่งจุดแปดสี่ ล้านคนหรือคิดเป็น สี่จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ครับอันดับที่สี่เกาหลีใต้ หนึ่งจุดแปดแปด ล้านคนหรือคิดเป็น สี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองได้แก่อินเดียซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมามีคนอินเดียเดินทางหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเกือบ สอง ล้านคนหรือคิดเป็น ห้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนอันดับสองยังคงเป็นมาเลเซียมิตรประเทศเพื่อนบ้านของไทยด้วยจำนวนคนมาเลมาเที่ยวไทย สี่จุดหนึ่งหก ล้านคนหรือคิดเป็น สิบจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนอันดับที่หนึ่งแน่นอนครับประเทศจีนที่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางมาท่องเที่ยวเมืองไทยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นต่อเนื่องทุกปีโดยล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมามีคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยมากถึง สิบจุดเก้า ล้านคนหรือคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยทั้งหมดกว่า สามสิบเก้า ล้านคนครับ และนั่นก็เป็นตัวเลขทางสถิติการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่สวยหรูเลิศในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วครับ